ก็สวัสดีนะครับ ช่องนายช่างครับวันนี้ มีสาระนิดหน่อยครับ ก็วันนี้ผมจะมาต่อสอนต่อหลอด เป็นรุ่นบลาด ธรรมดานะครับเผื่ออาจจะยังมีใครใช้อยู่คลาสสิกอยู่ครับ แต่ผมว่ามันมันทนนะพวกชุดบลาดแต่มันจะมีร้อนหน่อย แล้วหลอดมันก็ถูกแต่อุปกรณ์มันเยอะครับ เดี๋ยวเราไม่ต้องพูดเยอะครับถ้าใครยังใช้อยู่ก็เข้ามาดูครับ ก็ขั้นแรกนะครับไฟ ไฟนี้อาจจะเป็นสวิตช์ไฟบ้านมา ก็อาจจะตัดต่อปกตินะครับแต่นี้ผมสาธิตผมจะใช้เป็นเสียบปลั๊ก เนาะ เสียบปลั๊ก อันนี้ถ้าต่อง่ายๆสไตล์ของผมเลยนะ ผมจะจับที่มันสตาร์เตอร์ก่อนสตาร์เตอร์เข้าหัว เข้าหัวนี่เข้าหัวเข้าท้ายครับ คือหลอดเนี่ยมันจะมีสองขา เข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ทางซ้ายและขวาครับสตาร์เตอร์ เข้าไปทางซ้ายและขวาอันนี้ก็จะเหลือแค่แค่หัวเดียว อ่าอย่างสมมติผมสายสีน้ำเงินเนาะนี่ผมมานี่ เข้าฝั่งนี้ สมมติขวา อ่าอันนี้สีแดง ผมเข้าฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งไหนก็ได้สลับกันก็ได้ตรงกันก็ได้ครับเนี่ย มันจะเหลืออีกแค่ข้างเดียว ก็คือข้างสี่หัวเนาะไอ้สี่สี่ขาข้างละสองขา แต่ตอนนี้อันนี้คือสตาร์เตอร์จบไปละ มันจะไม่งงละสตาร์ทหัวสตาร์ทท้ายผมจำแบบนี้ ก็ไฟครับไฟเข้าไปเลยหัวหนึ่ง เข้าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วสองหัวสองขั้วหมดละ แล้วก็ไม้อีกลายหนึ่งครับก็คือวิ่งมานี่ครับมาเข้าบัลลาด บัลลาดเป็นพวก คล้ายๆแปลงแรงดันอะไรเงี้ยเป็นแกนเหล็ก แต่ทนนะเนี่ยอันนี้ผมไปหาของเก่ามานี่ เพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้เป็น แอล อี ดี กันเยอะ เดี๋ยวไปหาของเก่ามาต่อให้ดูครับ นี่เก่ายังใช้ได้อยู่นะ <laughs> ของโตชิบะครับ เอ่อเข้ามา ที่ขาบัลลาดข้างหนึ่งครับ แล้วก็ออกจากขาบัลลาดไปที่ขั้วหนึ่ง จบละแค่นี้จบเลย ง่ายๆครับ แล้วก็ใส่เนี่ยใส่หลอดมันก็จะจบแล้วข้างละสี่ขา ถ้าวนง่ายๆครับจำเลยติ๊กเกอร์ไอ้สตาร์เตอร์เนี่ยเข้าหัวเข้าท้าย จบเลยครับ มันก็จะเหลือแค่อีกข้างละหัว เมื่อก่อนโอ้ตอนผมเรียนนี่ จำยากแต่ผมก็เลยคิดมาว่าเอ๊ะสตาร์เตอร์ตัดหัวตัดท้ายเนี่ยจบเลยไม่ต้องมาวนคิดยุ่งยากเลย นี่ผมก็เลยลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่หลอด แล้วก็ เสียบปลั๊กแล้วก็จะลองวัดแอมป์ดูว่ากินกี่แอมป์แล้วผมจะลองเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้ดูว่าแค่ถอด ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วใส่เลย ไม่ต้องแปลง จบเลยแล้วก่อนอาจจะต้องถอดออกมา แต่ถ้าเป็น แอล อี ดี หัวท้ายนะ เดี๋ยวผมใส่หลอดแล้วผมลองให้ดูครับ ก่อนนี้ผม ใส่หลอดเรียบร้อยแล้วครับ อืมใส่หลอดเรียบร้อยแล้ว นี่ผมจะลองเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเนี่ยสตาร์เตอร์มันจะติดขึ้นมาก่อนเลยถ้าต่อถูกนะเนี่ยเห็นไหม กระพริบปุ๊บอ่าหลอดติดแล้วครับ ตอนนี้หลอดติดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองวัดแอมป์กันครับ เป็นแอมป์ เอ ซี อ่าเดี๋ยวผมคีบที่ตัวนี้นะครับ อ่า กินอยู่ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ครับ อ่า ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ครับประมาณนี้ ศูนย์จุดสี่ ครับอ่า ก็จะประมาณนี้ครับใครข้องใจสงสัยอะไร ก็ต้องทักสอบถามผมได้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ไอตัวนี้ถ้ามันติดแล้วนะมันจะถอดได้เนี่ยสตาร์เตอร์ เนี่ยถอดมันก็ไม่ดับแต่แต่เสียบปั๊บมันไม่ติดเลย เนี่ยอาการไม่ติดครับ แกอาการไม่ติด สมมติเนี่ยเสียบไปปุ๊บถ้าสตาร์เตอร์เสียเนาะมันก็จะไม่ติด เมื่อก่อนถ้าเป็นเซียนๆเขาก็เขี่ยกันได้ครับนี่ เนี่ยติดแล้วครับ วันนี้เป็นวิทยาทานครับอาจจะเป็นเด็ก กำลังเรียนอยู่หรือว่า อะไรเงี้ยอาจารย์หัดให้ต่ออะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องเรียนพื้นฐานจากการต่อแบบนี้ก่อนครับ เมื่อก่อนตอนเรียนเนี่ยผมไม่มี แอล อี ดี นะ ยังไม่มีครับยังมีไม่ใช้เยอะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี โดยไม่ต้องแปลงขาไม่ต้องอะไรเลยแค่ถอดอุปกรณ์ออกตัวเดียว แล้วเป็น แอล อี ดี หัวท้ายนะ ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ